ขอชมว่าเพลงดีติดหูอย่างไว เพลงน่ารักมาก หลายคนต้องซ้อมท่าเต้นซะแล้ว สรรเสริญนักข่าวมือถือ กับ เอ็ม วี ล่าสุดของบอนส์ไม่ชอบแมวไม่ชอบหมา แต่ชอบหนู ตอนแรกยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะ เห็นแค่รูปยังน่ารักขนาดนี้พอเห็น เอ็ม วี น่ารักกว่าอีก เหมือนคนบ้านั่งยิ้มทั้ง เอ็ม วี เลย ทั้งคู่ดูแล้วเคมีมันน่ารักเกินใจ แล้วได้ดูคลิป TikTok ของนางเอก เอ็ม วี ที่ react กับ เอ็ม วี นี้ รู้เลยว่าน้องดูขำ ขำเพราะเขินตัวเองสุดๆ แต่ไอ้ react เนี่ยทำให้พวกเราหยุดยิ้มไม่ได้ เพราะคนหลังสุดดูภูมิใจในตัวนางเอก เอ็ม วี คนนี้มาก แหม อยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลาเลย นี่แหละคือสิ่งที่โคตรน่ารัก มีนเบฟคือ support กันสุดๆ จริงๆ น่ารักมากหลายคนที่รักเขาอ่ะไม่เคยผิดหวัง แล้วเอาดีๆนะ นางเอก เอ็ม วี ของพี่บอนส์เนี่ย สวยๆ ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวพี่กวาง หรือว่าพี่แมท หรือมีนา ทุกคนยังรอลุ้นว่าเพลงต่อไปนางเอก เอ็ม วี จะเป็นคนไหนอยู่ เพลงต่อไปรอชม แต่แต่แต่ที่แน่ๆ ใครยังไม่ได้ไปฟังเพลงนี้รีบไปฟัง เพราะติดหู เอ็ม วี ก็น่ารัก mood แบบสดใส ดูเพลินมาก ดูวนไปวนมาได้หลายรอบ แล้วนางเอกคนสวยเนี่ย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ สรรเสริญนักข่าวมือถือ